สวัสดีค่ะ มาพบกับคำพยากรณ์นะคะ ของการดูดวงความรัก 12 ราศีในเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็เราได้แจกของรางวัลไปแล้วนะคะสำหรับผู้ที่กดติดตามนะคะ คลิปของช่องเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ก็มีการแจกไปแล้วในส่วนของจี้แล้วก็เครื่องประดับนี่นะคะ ก็แจกไปแล้วนะคะ ก็ใครที่ได้รับรางวัลก็ขอให้ทุกคนแบบมีความโชคดีนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ยังไม่ต้องเสียใจค่ะ กดติดตามค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแจกอีกนะคะ แต่ว่าจะแจกในช่วงคนติดตามครบ 7,000 หรือว่า 10,000 ก็กดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะได้แจกของรางวัลกันไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของคนที่ต้องการดูดวงฟรีนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปแล้วก็เดี๋ยวจะตามผู้โชคดีแล้วก็จะโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไปดูดวงให้แล้วก็ขออัดคลิปนะคะ เป็นแบบ เหมือนกับเป็นการกิจกรรมในช่องนะคะ แล้วก็คนที่อยากจะดูดวงนะคะ ส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ค่ะ ตาม LINE ID นะคะ เทพธิดาพยากรณ์นะคะ THEPTIDAPAYAKORN แล้วคนที่ต้องการเรียนดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะ เราก็ยังมีการสอนดูดวงกันอยู่นะคะ แล้วก็ เราต้องมีการประชาสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเราดูดวงเนี่ยมันไม่มีแบบสปอนเซอร์มีอะไรเราก็ใช้ทุนของเราเองนะคะ ในการดูนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการที่จะ ติดต่อมาในเรื่องราวของแบบ การเขาเรียกว่าในเรื่องราวของนะคะ การซื้อของเราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ คือของมงคลเนี่ยคุณต้องมีนะคะ เพราะว่าการที่เรามีของมงคลติดไว้นะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเราเบิกบาน วันนี้นะคะก็จะเป็นในช่วงเรื่องราวของฤดูหนาวนะคะ เราก็มาในธีมของนะคะ เจ้าหญิงหิมะราชินีหิมะเป็นชุดสีขาวเห็นไหมคะ ประดับไปด้วยมุกนะคะ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกแบบถึงความเขาเรียกว่าความละมุนละมุนนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพ บางที่ก็ยังไม่หนาวนะคะ ฝนก็ยังคงมีอยู่นะคะ ดังนั้นก็ต้องรักษาสุขภาพนะคะ กดติดตามช่องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีในเรื่องราวดีๆนะคะ ของเดือนตุลาคมนะคะ รวมไปถึงนะคะ สาระความรู้ต่างๆของช่องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ เราก็จะมีการโปรโมชั่นแจกของรางวัลเรื่อยๆนะคะ เรื่องราวของความรักเรื่องราวของหัวใจนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วก็มีความอิ่มเอมใจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังรู้สึกว่าความรักของเรานี่ยังไม่ถึงจุดที่แบบสวีทยังไม่ถึงจุดที่หวานแหวว ยังไม่ถึงจุดที่แบบรู้สึกแบบมันดี เราก็สามารถที่จะทำให้ความรักทุกอย่างเนี่ยมันดีได้นะคะ แล้วก็ใครที่รู้สึกแบบแบบเงาเงาหรือว่ายังไม่มีแฟนยังไม่มีคู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ติดตามคลิปของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมีแบบว่าการเขาเรียกว่าแนะนำนะคะ ว่าเราควรที่จะ ทำตัวยังไงเราถึงจะมีคนเข้ามาหาเยอะๆสร้างเสน่ห์เสริมเสน่ห์ให้เรานะคะรับรองค่ะว่าคุณก็จะได้มีโอกาสพบเจอความรักแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ดวงความรักของคุณนี่ปังแล้วก็เฮงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครช่วงนี้นะคะหน้าหนาวละอย่าออกไปเที่ยวมาเพื่อความสวีทหวานแหววแล้วก็โรแมนติกนะคะเดี๋ยวเราจะมีนะคะในเรื่องราวของการไปเที่ยวว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนดีแล้วก็มีร้านอาหารมาแนะนำอะไรแบบนี้ด้วยค่ะแล้วก็คนที่แบบรู้สึกว่าชีวิตเราช่วงนี้เนี่ยท้อถอยหรือขาดกำลังใจนะคะไม่ต้องกังวลค่ะคุณดูคลิปของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างมันโอเคในเรื่องราวของ12ราศีความรักเราก็จะจัดคลิปมาในเรื่องราวของความรักนะคะแยกกันไปนะคะแล้วก็จะมีคลิปต่างอื่นๆตามมาก็กดติดตามกันได้นะคะแต่ว่าในเดือนที่ผ่านๆมานะคะ ก็งานเยอะนิดนึงเวลาลงคลิปก็อาจจะลงช้าดังนั้นเวลาที่คุณดูคลิปนะคะคุณดูถึงวันไหนก็ดูยาวไปถึงเดือนหน้าเลยนะคะคลิปใหม่ลงก็คือเริ่มต้นของเดือนหน้าเป็นกฎกติกานะคะดังนั้นนะคะคุณก็ดูได้แล้วก็ดูตามราศีของแต่ละคนไปนะคะขอให้ทุกคนมีความโชคดีในเรื่องราวของความรักนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายดวงพร้อมกับเกล็ดมงคลของหินกันเลยค่ะก็มาถึงการแนะนำหินนะคะหินมงคลนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อ Theptidapayakorn ได้นะคะเพราะว่าเรามีจำหน่ายหินมงคลนะคะในส่วนของการแจกนะคะเราก็แจกไปแล้วในรอบ 5,000 คนนะคะก็มีคนได้รับไปแล้วนะคะหินมงคลเราแจกกันไปนะคะ3เส้นค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับหินมงคลด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ก็กดติดตามนะคะแล้วก็แสดงตัวค่ะเดี๋ยวเราจะแจกรอบถัดไปนะคะตอนที่ผู้ติดตามครบนะคะ 10,000 คนนะคะรอบนี้เราแจกไปแล้วนะคะ ส่วนนะคะคนที่อยากดูดวงฟรีนะคะเดี๋ยวก็เราก็จะจัดรอบนะคะแล้วก็จะมีการบันทึกเป็นคลิปด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยงานยุ่งนิดนึงนะคะก็ยังไม่ได้แจกในส่วนของการดูดวงฟรีแต่ว่าของรางวัลนี้เราได้แจกไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือหินอเกตนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ค่ะในราคาพิเศษนะคะหินอเกตเห็นไหมคะก็จะเป็นหินอเกตที่มีตานะคะแล้วก็จะมีนะคะเห็นไหมคะมีดวงตาที่สวยงามนะคะก็จะมีประมาณว่า จะเป็นหินที่ให้ในเรื่องราวของการเสริมสมรรถภาพทางเพศทำให้ความรักร้อนแรงแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีลูกได้นะคะคนที่สวมใส่เนี่ยคุณก็จะทำให้มีลูกแล้วก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่เขาเรียกว่า ความสำเร็จหินอเกตสีส้มนะคะจะทำให้คุณมีความกระปี้กระเป๋าในเรื่องราวของความรักมีการตื่นตัวตลอดเวลาแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยมีแต่เรื่องราวที่โชคดีในเรื่องราวของความรักรวมไปถึงนะคะเรื่องราวของโชคลาภด้วยนะคะหินอเกตนี่นะคะสมัยก่อนที่หินทิเบตฮิตจำได้ไหมคะที่เรามีหินทิเบตฮิตหินทิเบตนั่นก็คือทำมาจากหินอเกตนั่นเองเพียงประเภทของหินเพียงแต่ว่า หินอเกตเนี่ยจะเขาเรียกว่า จะไม่มีตาแล้วเขาก็มาแกะตาเขาซ้ำตา6ตาเราก็ใช้พระทิเบตในการปลุกเสกนะคะก็จะมีการทำพิธีนะคะมีขันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเรียกว่านำความโชคดีมาให้มีช่วงหนึ่งที่ฮิตนะคะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่ากระแสหินในประเทศไทยเนี่ยหรือกระแสของมงคลเนี่ยจะมีเป็นพักๆแล้วสักพักกระแสก็จะไปนะคะ แต่ว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหินนี่มีมาตลอดอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ฮิตแต่ว่าคุณซื้อเก็บไว้หินไม่มีวันราคาลดไม่มีราคาขึ้นราคาลงเหมือนทองนะคะหลายๆคนได้ไปแล้วเนี่ยไม่ยอมขายเพราะว่าหินมีความมงคลแล้วก็โชคดีเทพธิดาพยากรณ์ก็เก็บหินไว้หลายๆชนิดหลายๆประเภทนะคะก็ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจมาทำด้านเกี่ยวกับ การทำหินมงคลขายหรือจำหน่ายหรืออะไรทั้งสิ้นแต่เผอิญมีคนเห็นว่าเราใส่สวยแล้วเรามีความสามารถในการคัดหินมีเต็มบ้านแล้วก็แบ่งเอามาขายค่ะก็อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการแบ่งเอามาขายนะคะเพราะว่า เราก็จะคัดแต่ว่าหินที่มีคุณภาพดีนะคะหินแต่ละชนิดไม่เหมือนกันดังนั้นราคาจะไม่เท่ากันขอบอกไปก่อนนะคะ บางคนพอใจหินสวยมาก ก็จะเป็นราคาที่แพงหน่อยแต่ถ้าหิน เกรด B เกรด C แต่ว่าเรามองด้วยตาเปล่ามีความสวยงามนะคะเราก็สามารถใส่ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปได้หินเลิศอันนี้ก็จะราคารองลงมาแต่ว่ารับรองค่ะของเรานี่หินสวยเพียงแต่ว่ามันแบ่งเกรดแต่ละชนิดบางครั้งตีเป็นหินเกรด B แต่มองด้วยตาเปล่านึกว่า A เราต้องใช้กล้องส่องว่าเอ๊ะมันมีตำหนิตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเรานี่สวยแล้วก็ได้รับการปลุกเสกนะคะอย่างดีมาตลอดนะคะอยู่แล้วค่ะเราได้แบบรับการปลุกเสกนะคะเราเอาไปเข้าพิธีศักดิ์สิทธิ์เราไปตามสถานที่มงคลนะคะรับรองค่ะว่า คุณได้รับความมิ่งมงคลแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะความมิ่งมงคลก็คือว่าอย่างเช่นอาจารย์ใส่ไปหรือนำพกติดตัวไปด้วยนะคะตามวัดต่างๆเนี่ยค่ะไป อย่างเช่นวัดเล่งเน่ยี่ วัดหลวงหรือจะเป็นวัดที่อยุธยาอาจารย์ก็นำไปด้วยพกติดตัวไปด้วยแล้วก็ขอพรเวลาที่ควันธูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้เข้ามาสู่นะคะหินด้วยเหมือนกันหินก็จะได้รับพลังก็จะเป็นพลังมงคลนะคะแล้วก็ช่วงเวลาที่มีพระจันทร์เราก็นำไปอาบแสงจันทร์นะคะมีพระจันทร์ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาบแสงจันทร์นะคะเพื่อที่จะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์อันนี้ก็เป็น หยกนะคะอันนี้เป็นหยกแท้เพราะว่ามีสีขาวเจือมาด้วยนะคะคือหยกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะ ถ้าเขียวหมดเรียกว่าหยกจักรพรรดินะและถ้าเกิดเขียวแกมขาวคุณมั่นใจได้เลยค่ะว่าเป็นหยกแท้เพราะว่านะคะ หยกที่มีสีขาวเจือเวลาคุณซื้อเนี่ยคุณมั่นใจเพราะว่ามันจะมี หยกอีกประเภทหนึ่งนะคะที่เรียกว่าหยกอ่อนอันนี้จัดว่าเป็นคริสโซเพสนะคะก็คือจะเป็นพวกคริสโซเพสอเวจารินพวกนี้ค่ะเป็นเหมือนกับไม่ใช่หยกไม่ใช่เจดนะคะแต่ว่าจัดว่าเป็น เป็นหินอีกชนิดหนึ่งให้โชคลาภเหมือนกันนะคะทางพม่าเขาเรียกหยกอ่อนทางศัพท์ทางเทคนิคเขาเรียกว่าศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เรียกประเภทของหินว่าเป็นคริสโซเพสบ้างเป็นอเวจลินบ้างก็เป็นหินสีเขียวเหมือนกันอันนี้เป็นหยกแท้นะคะเพราะว่ามีเขียวปนขาวนะคะอันนี้นะคะก็จะให้ในเรื่องราวของนะคะความมงคลอายุวัฒนะอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์นะคะก็อันนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามีความมั่งคั่งมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณก็จะได้มีความเจริญก้าวหน้าแล้วคุณก็จะแบบทำอะไรให้ได้ดีหลายอย่างนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วทุกอย่างนี้ก็จะแบบเป็นอะไรที่ มีแต่เรื่องราวของความมิ่งมงคลนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าแบบ เป็นอะไรที่แบบทำให้คุณรู้สึกแบบ รู้สึกถึงความสว่างกระจ่างใสแล้วก็อายุวัฒนะนี่ในมงคลโชคลาภนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะดูในเรื่องราว พูดในเรื่องมงคลโชคลาภแล้วหยกนี่ให้ในเรื่องความรักให้สิคะให้ความรักก็คือหมายถึงว่าความเป็นครอบครัวและความอายุมั่นขวัญยืนอันนี้ให้ในเรื่องราวของความกระปี้กระเป๋าอันนี้ให้ในแง่ของความรักสีสวยใช่ไหมถ่ายระบบ 4K เลยนะเธอให้ในเรื่องของความรักแล้วก็ความกระปี้กระเป๋าและก็ความ อ่อนโยนและความมีมงคลเป็นอมตะแก่ชีวิตค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงนะคะว่าราศีของคุณเนี่ยในเรื่องราวของความรักของเดือนนี้นะคะจะเป็นยังไงนะคะในเดือนตุลาคมหน้าหนาวแล้วนะคะแต่ว่าฝนก็ยังคงตกอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูกันนะคะว่าดวงของคุณเป็นยังไง เราก็จะดูกันนะคะ โอเค ดูนะคะดวงของคุณนะคะตัวของคุณเองเนี่ยช่วงระยะนี้นะคะคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นไพ่โรแมนติกทาโร่นะคะก็จะเป็นหน้าไพ่ที่สื่อนะคะในเรื่องราวของนะคะ รูปภาพแล้วก็การแสดงออกนะคะก็คุณก็จะมีความรู้สึกในช่วงนี้นะคะว่า ตัวของคุณเนี่ยจะต้องค่อนข้างใช้ไพ่สงบใจนะคะในภาพนะคะก็จะเป็นหญิงผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็รินน้ำให้อยู่เห็นไหมคะเป็นตัวแทนของความสงบใจในรูปแบบแปลกเพราะปกติเนี่ยไพ่สงบใจเนี่ยจะเป็นในลักษณะของน้ำแล้วก็เป็น control สองอันแต่นี่คือน้ำรินจากแก้วให้ผู้ชายคนนี้รู้สึกสงบใจดังนั้นตัวคุณในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็จะต้องรู้สึกสงบใจนะคะจะต้องไม่เรียกว่า ไม่ทำอะไรให้มันรู้สึกแบบ มันตึงเครียดหรือมันมีอะไรที่มันไม่รู้สึกไม่กังวลใจนะคะดังนั้นไพ่สงบใจเนี่ยจึงจะเป็นไพ่ที่ก่อให้เกิดให้ความรู้สึกว่าคุณจะต้องมีความใจเย็นแล้วก็จะต้องไม่ใจร้อนไม่รีบร้อนแล้วก็จะทำให้นะคะเรื่องราวความรักต่างๆอะไรอย่างนี้ของคุณโอเคค่ะก็ตัวคุณก็ต้องสงบใจแล้วก็ใจเย็นๆนะคะยึดมั่นการใจเย็นเนี่ยเป็นที่ตั้งไม่ควรรีบร้อนรีบเร่งหรือทำอะไรเร่งด่วนเกินไปนะคะคุณควรอย่างยิ่งที่จะทำทุกอย่างให้อยู่ในภาวะที่เรียกว่า ไม่เร่งด่วนเป็นภาวะแห่งเขาเรียกว่าไม่รีบร้อนไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เร่งรีบนะคะคุณก็จะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างมีความงดงามแล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นไพ่แห่งความสุขความงดงามเงี้ยค่ะ สำหรับนะคะไพ่สงบใจตัวคุณแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะตอนช่วงนี้นะคะคุณก็เหมือนกับ เนี่ย เป็นไพ่แห่งอันนี้ชัดเจนเลยเป็นไพ่หมอเวทมนต์คุณก็จะต้องแบบพยายามทำอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับหมอเวทมนต์นะไพ่ชัดเจนมากเลยคือคุณจะต้องทำอะไรด้วยความที่เรียกว่า มีไหวพริบนะสิ่งแวดล้อมคือแฟนของคุณตอนนี้เขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะมีไหวพริบเวลาเขาจะคุยอะไรกับคุณเขาจะคิดทุกครั้งแล้วก็มีความครีเอทีฟสร้างสรรค์แล้วเขาอาจจะมีแบบเล่ห์กลทริคอะในเรื่องราวของความรักคืออาจจะแบบ มีประสบการณ์ความรักที่แบบ ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นเซอร์ไพรส์ตลอดเวลานี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของชีวิตคู่นะคะเพราะว่าการที่คนรักหรือคนที่เราแอบชอบมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เราเงี้ยเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นมีชีวิตชีวาหรือตัวของคุณเองต้องการที่จะทำอะไรให้แฟนหรือคนรักหรือคนที่คุณแอบชอบเนี่ยประทับใจคุณก็ต้องแบบสร้างเรื่องราวความรักให้มันตื่นเต้นครื้นเครงนิดนึงนะคะแล้วคุณก็จะแบบรู้สึกว่า ทุกอย่างนี้มันโอเคทุกอย่างก็จะแบบ ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไรที่แบบคุณแบบ ค่อนข้างดีค่ะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์แล้วทุกอย่างมันก็ดีนะคะแล้วการที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันโอเคอ่ะมันก็ดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แบบ work อ่ะดังนั้นนะคะคุณก็ควรที่จะแบบทำอะไรให้มันตื่นเต้นทำอะไรที่มันแบบมีอะไรที่มันมีสีสันนิดนึงนะคะ ในเรื่องราวนะคะของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่ The High Priestess นี่ไพ่สังฆราชินีก็จะเนี่ยก็จะเป็น มันก็จะแบบ เหมือนกับไพ่อื่นๆคือเป็นไพ่ผู้หญิงสวยๆแล้วก็เป็นไพ่อ่านหนังสือคือในเรื่องราวของความรักอดีตจนถึงปัจจุบันคุณจะต้องมีความละเอียดรอบคอบและมีความลึกซึ้งเมื่อคุณมีความลึกซึ้งแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะไปได้โลดคือคุณจะต้องแบบละเอียดอะค่ะ ปัจจุบันคุณก็ต้องพยายามละเอียดรอบคอบลึกซึ้งนะจะต้องคอยดูอารมณ์ของคนที่อยู่ด้วยว่า คนที่แบบอยู่ด้วยแล้วมีอารมณ์ที่แบบที่ดีอะค่ะแล้วคุณก็จะแบบ เป็นอะไรที่แบบทุกอย่างมันดีทุกอย่างมันงดงามทุกอย่างมันเป็นอะไรที่แบบคุณควรที่จะแบบได้ในสิ่งที่คุณควรที่จะเป็นดังนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่อนข้างดีแล้วก็คุณก็จะมีความอบอุ่นแล้วความอบอุ่นนั้นก็จะนำมาซึ่งความรักที่อิ่มเอมอิ่มเอิบแล้วก็มีความอบอุ่นชัดเจนแน่นอนนะคะในเรื่องราวของความรักทุกอย่างมันโอเคค่ะในเรื่องราวของความรักในอดีตนะคะเป็นอะไรที่แบบ มันโอเคมันงดงามดังนั้นนะคะคุณก็ควรที่จะแบบ ทุกอย่างมันโอเคอะค่ะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณก็จะต้องแบบ ทำอะไรให้มันแบบ มีความสุข แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มันโอเค แล้วคุณก็จะรู้สึกได้ว่า มันเป็นอะไรที่มัน work ดังนั้นความรักความสุขความอบอุ่นจะยังคงมีในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นคุณก็ควรที่จะทำอะไรด้วยความละเอียด แล้วก็ลึกซึ้งรอบคอบ ไม่ทำอะไรแบบวู่วามหรือใช้อารมณ์ คุณต้องมีเหตุผล เหตุผลอย่างเดียวไม่พอ ต้องดูด้วยว่าอารมณ์คนรักหรือแฟนของคุณเป็นยังไง ช่วงนี้นะคะ ใส่ใจ ใส่ใจได้แต่มองอย่างเดียวไม่พอ เราต้องใส่ใจเรื่องราวของความมีความรู้ด้วยค่ะ คือคุณจะต้องแบบมีความรู้แล้วก็ทำอะไรด้วยความใส่ใจนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบมันงดงาม แล้วทุกอย่างมันแบบมันดี แล้วทุกอย่างมันก็โอเคนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า มันเป็นอะไรที่แบบ นำพาประเทศชาติไปสู่สิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ มันก็จะแบบทำอะไรได้ดีดังนั้นนะคะ ในเรื่องราวของความงดงามและเรื่องราวของ ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องราวของความรักมันจะต้องมีความละเอียดลึกซึ้งรอบคอบ แล้วก็จะเป็นไปได้สวย ไพ่สวยค่ะ ก็แต่ว่าไพ่ไม่มีหน้าไพ่ที่จะบอกว่าไพ่นี้คืออะไร อันนี้เหมือนกับเป็นเห็นไหมคะ เป็นเจ้าหญิงเลย แล้วก็แบบเดินลงมาเห็นไหมคะ สวยเชียว และที่สำคัญที่สุดคือกล่องเนี้ยเขาจะไม่มี booklet นะคะ หนังสือคู่มืออ่านแถม เราต้องไป หาใน เว็บไซต์เองนะคะ ซึ่งเป็นงานประหยัดค่าพิมพ์ อันนี้ก็เป็นไพ่ยุโรปแต่ว่าพิมพ์ที่ประเทศจีนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นไพ่ตรงตัวชัดเจนเลยค่ะ อันนี้เป็นไพ่ Empress เป็นไพ่ราชินีนะคะ ไม่ใช่เจ้าหญิงนะ คือเป็นแบบ Empress เลยจักรพรรดินีเลยอะค่ะ ก็คือช่วงนี้ความรักของคุณอบอุ่นนะ ไพ่ผู้หญิงเต็มเลย อบอุ่นมากเลยอะแบบเป็นไพ่แห่งแบบ ไพ่แห่งความอบอุ่น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นความอบอุ่น แล้วก็เป็นความชัดเจน ซึ่งแบบ โอ้ทุกอย่างมันโอเคเลยนะ ก็คือช่วงนี้คุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็จะสามารถปรนเปรอปฏิบัติ แล้วก็เป็นไพ่ที่แบบคุณจะสามารถมีแต่เรื่องราวแห่งความงดงามที่ดีๆมาให้นะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเรื่องราวของความงดงามเนี่ย มันดี ดังนั้นเนี่ย คุณก็สบายๆทำอะไรก็แบบ โรแมนติกจัดเต็มนะ มีความมีเหตุผลมีละเอียด จะไปนัดดินเนอร์ที่ไหนโอเค เป็นร้านยอดนิยม เป็นร้านที่อร่อย แล้วก็เป็นร้านที่ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นร้านที่เต็มไปด้วย แบบ เต็มไปด้วยความรักที่อบอุ่น แล้วความรักที่แบบ ทุกอย่างมันโอเคนะคะ แล้วคุณก็จะแบบรู้ไปได้เลยนะคะว่า อันนี้แบบ มันเป็นความรักที่ลงตัว ความรักที่โอเค แล้วก็เป็นความรักที่แบบงดงาม แล้วความรักที่แบบ สูงล้ำนะคะ แล้วก็คุณก็จะแบบ เป็นความรักที่ค่อนข้างจะต้องละมุนละไมแล้วก็จะรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่แบบ มีความสุขแล้วก็อบอุ่นนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าเป็นความรักที่แบบ คือจะต้องอบอ้อมซึ่งกันและกันแล้วอบอุ่น จบด้วยไพ่นี้ชัดเจนค่ะความรักของคุณในราศีนี้นะคะเป็นความรักที่โรแมนติกมากอันนี้เป็นไพ่ Lover นะจ๊ะโอ้โห อยู่บนเรือแล้วกอดกันโรแมนติกจุ๊บกันอีกต่างหากโอ้ว้าว แสดงว่าเดือนนี้คุณความรักของคุณนี้จะเป็นอะไรที่โรแมนติกทำอะไรจัดเต็มได้เลยนะคะในเรื่องราวของความรักนี่ทุกอย่างมันแบบค่อนข้างอบอุ่นแล้วทุกอย่างนี่ค่อนข้างงดงามแล้วทุกอย่างมันก็แบบดีแล้วคุณก็จะรู้สึกเลยว่าความรักมันดีมัน perfect นะคะดังนั้นเนี่ยเดือนนี้นะคะเดือนตุลาคมนะคะคุณก็จะสามารถทำให้ความรักของคุณเนี่ยงดงามได้นะคะแล้วก็คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นความรักที่แบบมีความสุขมีความงดงามแล้วก็แบบมีความแบบเป็นอะไรที่แบบละมุนละม่อมอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยความรักของคุณเนี่ย ก็คือจะมีแต่ความสุขแล้วก็ความงดงามแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า มันเป็นความรักที่แบบ มันเป็นความรักที่แบบมีความสุขนะคะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็โอเคทุกอย่างมันก็ perfect นะคุณก็จะสามารถที่จะ ครองคู่คำนิยามเกี่ยวกับความรักได้สบายๆเลยดังนั้นนะคะความรักของคุณเนี่ยก็จะเรียกว่าโรแมนติกแน่ไปตามสถานที่ต่างๆนะคะไปกินไปเที่ยวไปดื่มหรือว่าไปทำบุญกับคนรักก็ได้นะช่วงเดือนนี้คุณจะมีความสุขและถ้าเกิดใครไม่มีคู่เนี่ยจะรับรองค่ะว่าคุณต้องมีคู่แน่นอนและใครที่จะวางแผนแต่งงานหรือว่าจะมีโครงการใหญ่ๆก็แต่งได้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะYouTube Theptidapayakorn นะคะเดี๋ยวเราจะมีคำแนะนำคำดีๆมามากมายก่ายกองเลยนะคะก็สามารถที่จะกดติดตามได้แล้วก็จะมีในเรื่องราวของนะคะคำพยากรณ์ต่างๆนะคะกดติดตามได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดใครอยากดูดวงก็ติดต่อได้นะคะตาม LINE ID นะจ๊ะโชคดีทุกคนค่ะ